พี่ทำให้พี่
ใช่อะไร
เอาน้องไม้
have to this city อ่ะ
นี่แหละที่มาของ
มาทำตรงนี้พี่เต้ยช่วยเปล่า
แต่ไม่ต้อง
พี่ถอยหลังไม่ได้อ่ะเฮ้ยระเบิดไอ้เหี้ยมอสเอาระเบิดคืนไปเหมือนกันเอาไป
ดำสาม
<laughs> พวกมึงตายก่อนเอากูตายตาม
นี่ไง
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกลับมาพบกับผม Feeling Rock กับการแข่งรถอะไรเนี่ย
เต้ยฟีลิ่งล็อก
รถกระบะกับรถมอเตอร์ไซค์นะฮะ อ่ะ
สวัสดีครับอยู่กับผม feeling rock
ฟุ้น มอเตอร์ไซค์ก็มา
ล็อก
มอเตอร์ไซค์ก็ไปได้ด่านเนี้ย โอ้โห
เอา เฮ้ย
เปลี่ยนไอ้สัตว์ โอ้โห ยิงอาตูกันเลยมาถึง
โอ้ย
อุ้ยอุ้ย
เหี้ยแหลกเลย
ไปเดี๋ยวไปเลย
อุ้ย นี่ยังไม่ได้เริ่มอะไรเลย ไปแล้วโอ้โห
ไปทางไหนวะ
อย่าเบียด อย่าเบียด
อย่าเบียด
เฮ้ยทำไมรถแข็งแกร่งจังวะ
โหน้องไม้รถหนูหน้าเบียดเขาไม่ใช่เขาเบียดหนูเนี่ย
เอ้าโดนระเบิด
เอาไอ้ออฟยิงกูอีก ได้ออฟคันเล็กมึงก็ได้แค่ช่วงนี้แหละ
พี่ออฟพันธมิตรพี่ออฟพันธมิตรเราแก๊งรถเล็ก เฮ้ยพี่ออฟ
อะไรวะ
ได้
จะปาระเบิดทำไม
น้องไม้เป็นพันธมิตรกับพี่เต้ยไหม
เราแก๊งรถเล็ก
โอ้พี่เตยมาเองเอาตัวไม่รอด
ไป
เป็นพันธมิตรกับพี่เต้ยปะ
เดี๋ยวผมยิงหลังให้
เออ
เฮ้ย
โอ้ยมันแบบ
มันแบบอะไรคะ
ลำบากจัง
พี่ออฟไปเร็ว
ของมาเจ็ด
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เล่เฮียระวัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเล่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 
ไม่
โอ๊ย
ไอ้เฮียไอ้ติดไอ้ติดต้นไม้
เฮ้ย รถมอเตอร์ไซค์ด้วย
ไอ้เหี้ยติด
พี่ออฟผมขอไปก่อนนะ
ก็ถูก เออไปเลย
ไอ้ออฟมึงเมื่อกี้ทำอะไรไว้ไอ้สัตว์
พี่ออฟ โอ้พี่ออฟไม่น่าเลย
ไอ้ออฟไปไหน ไอ้เหี้ยยิงไม่โดน
ไอ้เหี้ย ไอ้เขียนไอ้เหี้ย
เอานี่ไปเอ้ยไม่โดนอีก
พี่ออฟไปพี่ออฟไปพี่ออฟไป
ตายยากตายเย็นเหลือเกิน
อะไรอ่ะเออใช้ปืนอ่ะใช้ปืน
ไอ้เล่สัตว์ระเบิดเหรอมึง อะไรโอ้โหเก็บ checkpoint ไม่ได้อีก
พี่ออฟไปพี่ออฟไปพี่ออฟไป
ไปแล้ว
นิดเดียวเอง
ไป teamwork teamwork let's go let's go ว่ะ
teamwork teamwork ได้เดี๋ยวกูจะแสดงให้เห็นทีมเวิร์ก
โอ้ย
ไม่เล่นปาระเบิดดักไว้ทั่วเลยไม่ได้
พี่เต้ย เฮ้ยพี่ออฟ
พี่เต้
ซื้อระเบิดนี่มาด้วย
ยผ
อ้าว
มเข้าทีมพี่ด้วยได้ไหม
เหยียบจ้ะ
ไอ้นะ
เฮ้ย
ผมเข้าทีมพี่ด้วยได้ไหม
ไปเลย
เออได้เข้ามา
ไป
ล้อเล่นผมไม่เข้าหรอก
พี่ไปก่อนเลย
<laughs> แล้วมึงจะเสียใจ
โคตรทรยศเลยไอ้เคนสนใจเปล่าเคน
เฮ้ย มึงเพิ่งฆ่ากูเองไงนะ
กูขอโทษ
ไม่
กู
แล้วไอ้
เห็นมึงขวางทางอ่ะ
rocket นี่ยิงยังไงวะกด control เหรอ
กดตัว E
ไปฮะ เราต้องขึ้นเขา
ยิงทิ้งก่อน เฮ้ยพี่ออฟตกทำไมอ่ะ
เอาแล้วเล่นทีมเดียวกันเองแล้ว
พี่ออฟตกทำไม พี่เต้ยกำลังมา
เฉยๆไม่มีอะไร
เสียดายไม่ได้ซื้อระเบิดไอ้นี่มาผม ระเบิดแบบสแกนอะ ไอ้เหี้ยอะไรของมึงเนี่ยไอ้เหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
อุ้ยพี่ออฟพี่เต้ยไปแล้ว
อะไรเลย อะไรกันที่หนึ่งมาแล้วเว้ย
เฮ้ยแล้วพี่เอามอไซค์มาจากไหนวะมันสุ่มมาเหรอ
ที่หนึ่งกูมาแล้วเว้ย
ฮะมันมีให้เลือก
มันสุ่มมอไซค์เหรอ
เอ้ยสัตว์เอ้ยตกเหว
ไอ้เหี้ยกูไม่น่ารีใบแล้วกัน
เอารถระเบิดด้วย
เร็วๆพี่ออฟพี่เต้ยอยู่ด้านหลังแล้ว
โอเค
ดูลิง
เอา
ไอ้เหี้ยไอ้กูเพิ่งเกิดเลยนะ
เอาด้วยดิ
พี่มอสไปพี่มอสไป
แหมเลยสัตว์ทำเป็นพันธมิตรกับทุกคนเลย
พี่มอส cover หลังให้ผมด้วยนะ
เฮ้ยเคนเฮ้ย
นะมึง <laughs> ยกเว้นกูเนี่ย
รอไอ้เคนรอไอ้เคน
รอไอ้เคนเหรอ
เฮ้ย
พี่มอสจอดก่อนพี่มอสจอดก่อน
ที่สามแล้วตอนนี้
พี่มอสจอดก่อนมา
ฮะ
โหรถมึงขึ้นยากเอ้ย
เก็บ checkpoint แล้วจอดก่อน ดักไอ้เคนดักไอ้เคน
เฮ้ยทำไมเป็นคนอย่างนั้นวะ
เอ้ย ไปเจอ
เคน
เออเฮ
สภาพรถกูยังจะเอาไม่อยู่เลย
้ยด่ากูแอปด่ากูใช่ไหม
สวัสดีไอ้น้อง กด F ไปไหน
เอากูไม่ได้ถือระเบิดนี่หว่ากูก็ว่า
เร็ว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 
พี่มอสพี่มอสรอช่วยพี่ออฟก่อน
ไม่กูวางระเบิดแล้ว
เฮ้ยไป
เออ
พี่เต้ยมาแล้ว
เหี้ยเอ้ยฆ่าก่อนเลยนะ
เอ้ยใครปากูมา ไอ้เชี่ย
พี่มอสไปพี่มอสไป เราแจ็ค
แล้วทำไมไม่ถือระเบิดต่อไว้ห่า
เออเกมแม่งเซ็กไอ้ซักว่ะ
เออได้แล้ว
นี่แหละ That what I like
That's what I like
เฮ้ย checkpoint เออ
จะไปชนกูทำไม จะเอา checkpoint แล้ว
พี่ออฟไปไหนแล้วอ่ะ leader
ไอออมมันตายอยู่ข้างหลังเรา
checkpoint checkpoint ไอออฟตกไอสัตว์เอ้าระเบิด ไม่ได้ระเบิดแบบเซนเซอร์มาผมลืมซื้อตลอดเลย
อ่อนแอก็แพ้ไป
โอ้พี่มอสตรงนี้ยากแล้วว่ะ
เต้ยเต้ยเดี๋ยวกูไป
เฮ้ยใครมัน
ไอออฟทำอะไรตรงนั้นอ่ะ
เล่นกับมึง เดี๋ยวกูไปเล่นกับมึง
โอ้พี่มอสตรงนี้เริ่มแล้ว
เฮ้ยเก็บระเบิดกูไปอีกไอออฟ
ตรงเนี้ยถ้าเราโดนใครยิงอ่ะยากเลยอ่ะ
โอ้ยระเบิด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 
อุ้ยเหี้ยนี่ไอ้เคนเนอร์มาไอ้สัส
ไอ้เหี้ยทำไมไม่ถือระเบิดวะกู
ไปแล้วนะจ๊ะ
ไอ้เคอฟไอ้ออฟเป็นสัตว์เราก่อนระเบิดหมดแล้วสิมึง
ปาแป๊บนึงผมเล่นอยู่
เล่นอะไรวะ
เล่น GTA V แคสเกมอยู่นะพี่ใจเย็น
ไปไปไอ้ชึบ
ใครนี่คือใครวะเนี่ย
พี่ชบาไง
อ๋อ
มาเข้ามาเข้ามา
สบาแก้ว
ไอ้เหี้ยเดี๋ยว
เอาไว้เอาไว้
พี่มอสกด S
เออ
เอสแร็ก
ไอ้เหี้ยเอ้ยใครวะไอ้ออฟระเบิดสแกนเซนเซอร์มึงเยอะจังวะ
เฮ้ยเหี้ย โคตรยากอะตรงนี้
อันหนึ่ง
โอ้
หัวร้อนหัวร้อนหัวร้อน
ดีเจวันนี่เหี้ย
หัวร้อน
ผมพูดเลยนะ
เดี๋ยว
มึงมาที่เท่าไหร่แล้วครับไหนบอกพี่เต้ยชื่นใจหน่อยสิ
รถกระบะ ไอ้พวกรถกระบะ
รอด้วย
พี่เต้ยตรงเนี้ยเรายิงกันก่อนตรงเนี้ยพี่จะเสียใจพี่ต้องมา
ฮะ
steal มอไซค์พวกผม
กูเห็นแล้วไอ้สัตว์
เอาเหี้ย
ติวอะไรไม่ต้องกระบะไปได้
ไม่อะไรกูเน
ผ่านเลย่
มึงดูด้วยมึงดูด้วยมึงดูด้วยใครขับอ๋อ เอาเหี้ยกูจะลงยังไงวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยแม่ง
เอาลงได้ไอ้สัตว์ลงได้
โอ๊ย
เฮ้ยแม่งลงอย่างนี้เลยว่ะเฟี้ยวว่ะ เฮ้ยชอบชอบโอ้เป็นไงไม่ต้องไป steal มอไซค์อะไรมึงแล้ว
เฮ้ยทำไมมันไปได้อ่ะ เฮ้ยมันง่าย
ใครมัน
เฮ้ยเฟี้ยวว่ะชอบ
กว่ารถ เฮ้ยมันง่ายกว่า
มันง่ายกว่ามอไซค์ลง
เชียบอ่ะ
ไปได้เลยไหลไปเลย
ใครมันห้าวเหรอ ใครมันห้าว
เออ
เฮ้ยพี่
ดิฟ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 
ใครที่ไปตรงนั้นไปดักเต้ยดิวะ
เดี๋ยว
ทำไมพวกมึงเล่นแต่กูวะกูไม่เข้าใจกูแอบไปปี้แม่มึงหรือไง
ก็พี่เต้ยที่หนึ่งอ่ะ
ก็พี่เต้ยคือ
ไอ้เหี้ย
feeling rock ไง
พี่เต้ย
ไอ้เหี้ย
เออ
ล็อก
ว่าพี่เต้ย
บอกแล้ว feeling rock
ระเบิดใครวะไม่ใช่นะมันก้อนหินนี่กูระแวงไปหมดเลยตอนนี้กู
ชื่อนี้มันขลัง
เออ
เห็นก้อนหินเป็นระเบิดเนี่ยมึงรู้ไหมเนี่ย
ไอ้เคน เอาอีกครั้งนี้เต้ย ลิงล็อก
เฮ้ยมึงรู้ป่าวว่ากูตั้งไว้กี่รอบ
สวัสดีครับอยู่กับผม feeling ล็อก
ไอ้เหี้ยใครวะไอ้เหี้ยปูน
พี่เต้ย feeling ล็อกต้องตาย
เฮ้ย กูอยากขอโทษพวกมึงว่ะมันไกลมากแต่กูตั้งด่านไว้3รอบอะ
อ้าวแม่ย้อย
อ้าว
อ้าวทำไมทำงี้อ่ะ
พ่อมึงไอ้เหี้ย
เฮ้ยนี่เรื่องจริงนี่เรื่องจริงกูตั้งไว้3รอบจริง
อ้าวลามปามอะไรอย่างงี้
โอ้ตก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  checkpoint ไม่ได้อีก เอ้ย
แล้วเอเอาแม่งเอา ATV มาได้ไงวะเฮ้ยรถกู
ไอ้มอสเอ้ามอส
เฮ้ย เน
เฮ้ย
เต้ย
อะไรหลังไอ้เล่ฮะ
ปะดาปะดาปั๊บ
เป็นไรเล่
ปะดาปะดิดา
พี่เต้ย
ไอ้เฮียหลุด
ไอ้เคน
ไอ้เคนรอพี่ด้วย
มึงเชื่อกูนะตอนเนี้ยได้
อะไร
แม่งเอ้ยพูดชื่อแฮนซัม
ร้องเพลงเดิมอะ
ฮะ
กำตามสนอง
กำตามสนอง
เนี่ยแหละพี่เต้ยกับ
กำตามสนอง
ยังไม่จบไอ้สัตว์ยังไม่จบ
<laughs> ไอ้เหี้ยกูร่วงว่ะ
เฮ้ยโอ้โหรถมอไซค์ใครวะแม่งเป็นซากเกะกะรถกูเสียจังหวะเลย
เออ
อ๋อเออรถเลนี่หว่าที่กูยิงตายคาล่อง
เออเพราะพี่ไง
ไอ้เหี้ย
พี่ทำให้
ใช่อะไร
พี่แฮ
ไม่ใช่หรอก
เอาน้องไม้
we have to this city อ่ะ
ติดแล้ว
นี่แหละที่มาของ
มาทำตรงนี้พี่เต้ยช่วยเปล่า
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งไม่ต้องไม่ต้องไม่
พี่
กำ
ต้อง
ถอยหลังไม่ได้อ่ะเฮ้ยระเบิดไอ้เหี้ยมอส
ตามสนอง ตาม
สนอง
เอาระเบิดคืนไปเหมือนกันเอาไป
กำตาม
<laughs> พวกมึงตายก่อนเอากูตายตาม
แถวบ้านเรียก
มันเป็นความผิดไหมใช่ไหม
กำตามสนองเป็นแก๊ง อุ้ยสะดุดอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยรถมึงรถมึงรถมึงอะรถมึงไอ้เหี้ย
น้องไม้
พี่ออฟรู้ว่าผมสะดุด
เหมือนเดิม
พี่
อะไร
เลยอ่ะ
เต้ยช่วยเปล่า
ไม่ต้องไม่ต้อง
พี่เต้ยอยากช่วย
ได้ได้ทำได้
ไอ้เคนลง
พี่เต้ยจิตอาสาไอ้เล่ไอ้ได้
ไอ้เคนทำดีเคนทำดี
ไอ้สัตว์
ไป
จะได้ไปกันไหมเนี่ยวันเนี้ย
อ้าว อัลลอฮ์อักบาร์
ดิไปดิไปดิไปดิ
น้องไม้ต้องการพี่เต้ยช่วยเปล่า แต่พี่อยากช่วย
เอ้ยเหี้ยอ่ะ
รถแม่งเบรกไม่อยู่แป๊บนึง
กำตามสนองกำตามสนอง
อุ้ยมันมีด่านใหม่ จับตาดูให้ดี
อย่าเพิ่งยิงกูกูไปแล้วอย่าเพิ่งยิงกูกูไปเอ้ยอย่าปาอย่าปากูมาไกลแล้วเว้ย
ว่ามันจะยากขนาด เอ้า What the fuck are you doing? What the fuck are you doing my friend?
อย่าปากู
เฮ้ยข้าพี่เต้ยดิ
กำลังไปเหมือนกัน
เฮ้ยทุกคนเห็นไหมน่ะพี่เต้ย feeling ล็อก
ปล่อยกูไปเถอะ ไอ้กูไปฟรีที่อื่นเลยไอ้สัตว์
Feeling Lock เขาไม่ สวัสดีครับอยู่ผม Feeling Lock
เฮ้ยได้ checkpoint แล้ว
นี่กูได้ checkpoint ด้วยสัตว์กูง่ายกว่าพี่เต้ย
วันนี้กูต้องไต่แรมเหรอเนี่ย โอ้โหไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยเนี่ย
ใช่ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องยากเช่นกัน
วันนึง 3รอบนะครับ
แล้วกูล่ะ
อ๋อจิ๊บจิ๊บอ่ะพี่
โอ้แล้วคืออะไรรู้ป่ะแล้วคืออะไรรู้ป่ะมอไซค์นี่แหละมอไซค์นี่แหละ
โห
ไอ้เหี้ยมอไซค์เสียเปรียบสัตว์
มอไซค์เสียเปรียบมาก
แรงไม่พอ
พี่ Feeling Lock ไง
อ๋อพี่มอ
ถึงแรงไม่พอ
มา
สทำตามผมอะตอนเนี้ยเห็นปะ
อ๋อขึ้นไปข้างบนนะ
เออได้ checkpoint ด้วย ของมันง่ายว่ะ
ไอ้สัส
เฮ้ยได้อยู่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 
ผมเข้าเส้นชัยแล้วนะทุกคน ผมเข้าเส้นชัยแล้วนะ
โถเอ้ยนึกว่าจะยาก
เฮ้ยเคนใจเคนบ้าเปล่าสามรอบ
ไปสุดยอด
ฮะ
บ้าเปล่าสามรอบ
โอ้แล้วผมตั้งไว้3 รอบอะตาด่านเนี้ยดูกันมันเลยอะ
ก็ผ่าน มาสองรอบแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
แล้วผมไม่ตัดเยอะนะแบบโหเกือบชั่วโมงครับด่านเนี้ย
ใช่หรอ
ผ่านมาสองรอบแล้วเนี่ย
โอ้ย โอ้รถกระบะไอเล่ไอเล่
สองรอบก็เฮียแล้วรอบแรกยังไม่ถึงเลยเนี่ย
เออ
โคตรไกลเลยเนี่ยใครตั้งไว้3รอบแล้วเดี๋ยวเบิร์ดกระโหลกทีหนึ่ง
โอ้โห
โอ้ยอะไรสัตว์
นั่นแหละเดี๋ยวเบิร์ดให้ลุงเบิร์ดกระโหลกไปเลยเดี๋ยวตบให้
ห่วย
เออให้
ห่วย
นี่มึงกล้าเบิร์ดกระโหลกกูเลยเดี๋ยวนี้
ลุงเบิร์ด ให้ลุงเบิร์ดมาเบิร์ดกะโหลก
โอ้ยโอ้ยรถเบรกรถเบรก
เดี๋ยวตบให้
พี่เต้ย
สมองไหลเลย
โอ้นี่กูขับรถกูเก่งตัวแบบ
พี่เต้ย feeling ล็อก
ไอเล่
feeling ล็อกก่อน
พี่เต้ย feeling ล็อก
<laughs> ได้ได้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ไปแล้วตามถนนนี่แหละทางของชีวิต
ชีวิตมึงจะเหลืออันน้อยนี่จะบอกไว้ให้
ยกล้อไปเลย
เอา
ตาม
โห
เรื่องว่ะ
ทันปะล่ะพี่ตรงถนนน่ะผมนี่เดอะแฟต
เลย
มาโหถนนยาวมอไซค์ขี่สบายละงานนี้
เฮ้ย โอ้ทำไมมันไกลจังเลยวะเนี่ย
ไปฮะ
รอไป9 นาทียังไม่ได้เฮียอะไรเลยเนี่ย9 นาทียังไม่ถึง checkpoint
<laughs> ที่3 น้องไม้ที่เท่าไหร่คะหนูบอกพี่เตยชื่นใจ
เรียบร้อยแหละกูละ
ที่ห้า
หน่อยที่15
ห้า
อ๋อตกใจหมด
พี่ออฟไอเคนที่หนึ่งเหรอเอาแล้วพี่ออฟกูไปไหน
ไม่รู้
ไป
อ่ะพี่ออฟกูไปไหนอ่ะ
มา
ป่า
มีตำรวจ
ละมาละ
ช่วยขนาดนี้
ติดดาวด้วย
เดียว
ไอเคน
บ้า
เฮ้ยเฮ้ยเชื่อ
มึงรู้ใช่ไหมว่าเป้าหมายคือ
ต้องปีนขึ้นไป
พี่เต้ย feeling ล็อก
ได้แล้วสวัสดีครับผมชื่อ feeling rock ครับ
พวกมึงนี่ไม่จบไปอะไรกับเขา feeling rock เนี่ย
เอ้าพี่มันไม่ใช่ feel พี่มัน feeling ล็อก
ใช่มันคือ feeling rock
อ๋อเริ่มใหม่ละ
จำตามน้อง
โอ้ยกูตั้งรอบเดียวก็พอเนี่ย
ตั้งรอบเดียวอย่างนี้ไอเคนก็ได้ที่หนึ่งดิพี่
ไปทางนี้
ต้องตั้ง3รอบถูกแล้ว
เราต้อง
เผื่อกูได้ที่ 1ไง
เอ้ยไอเคน อันนี้เพิ่งตาสองนี่หว่าแล้วมันก็ต้องวนอีกรอบ
ใช่ต้องไปตีกันนะอีกรอบหนึ่งแล้วก็
ใช่
เพราะว่ามันคือ
ต้องมาตีใหม่อีกรอบหนึ่งพวกกูตั้งไว้ 3
จำตาม
ความย
รอบ
น้อง
าวประมาณ live stream ได้คลิปหนึ่งอ่ะ
<laughs> ความยาวประมาณแล้ว stream หนึ่ง
อ๋อรู้แล้วทำไมพี่เต้ยบอกเที่ยงคืนเล่นด่านนี้จบก็น่าจะประมาณ
เพราะว่าพี่เต้ย feeling rock
เที่ยงคืนแหละ
เพราะพี่เต้ย feeling rock
เพราะว่าพี่ เต้ย feeling ล็อก
feeling ล็อก
เฮียอะไรพวกมึงเด็กกูยังงงคำนี้อยู่เลย
ไม่
เฮ้ย feeling ล็อก
เอ้ยชนต้นไม้อีกแล้ว เอารถค้างรถค้าง
เขาเป็นคนพูดเองก็ยังงงเองเลย
พี่เต้ยลองย้อนไปดูคลิปพี่ดิ
สวัสดีครับผม feeling ล็อก
พี่พูดว่า feeling ล็อกอะพี่ไม่ได้พูด feel อะ
ไปชุบ เดี๋ยวเร็วๆนี้นะฮะพี่เต้ยจะย้ายไปอยู่ทวิตแล้วนะครับบอกกลางคันไว้ก่อนเลยนะฮะใครที่จะติดตามพี่เต้ยก็
เดี๋ยว
กลางคัน
ไปตามได้ที่ทวิตนะฮะตอนนี้คลิปคลิปจะไปลงที่หน้าหมดแล้วนะฮะโอ้ใจหายเลยพูดงี้ใจหาย <laughs> กูเลยใจหาย
แล้ว YouTube ไม่ลงแล้วเหรอครับพี่เต้ย
ใจหายใจคว่ำเลย
เปล่าหรอกน้องก็บอกดีกูจะได้ไม่ต้องดู
พี่เต้ยแล้ว YouTube ไม่ลงแล้วเหรอครับพี่
ไม่ได้ลงแล้ว
พี่จะทิ้งคนไปอยู่ในทูบ
เออ
อยู่ในทูบ what the fuck
พี่ เนี่ยพี่ทิ้งคนนี้ YouTube อะ
ทำไมพี่ทำอย่างนี้วะ
พี่ต้องถามคนดูว่าคนดูติดตามพี่หรือติดตาม
เพราะว่าเดี๋ยวพวกเขาก็ทิ้งกันไป
YouTube ครับแค่นั้นเอง
เฮ้ยเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องเขาบอกผมติดตาม
สี่
YouTube ครับ
<laughs> จบเลย
ไอเคน
กูจบเลยคำพูดหลอกๆกูจบเลย
สักพักไม่มีข่าวเคนเกิดประเด็นดราม่า บุคคลใน YouTube ย้ายไปตืดๆหมด
อะไร
อะไรมึงเล
ขอโทษครับพี่ขอโทษครับ
อะไรของมึง
มึงลืมมึงหลอนกัญชาหรืออะไรเนี่ย
เพื่อหาความฮาผมเราต้องลงกันไปลึกกว่านี้อีกนิดหนึ่ง
เฮ้ยรถโอ้โหรถแม่งขึ้นลำบากรถฟรี
ไอเคนมึงมีข้าวป่ะไอเคน
ฮะ
มีข้าวปะ
เอ้ย
ฮะค่า
ข้าว
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
กูจะเอามาทำโจ๊ก
อะไรของมึง เพื่อหาความฮาผมต้องลงลึกไปอีกนิดนึงนะครับ
อะไร ควรต้องลงลึกมากกว่านี้เนี่ย
ไอ้ห่าแม่ง
ความฮาต้องลงลึกเข้าไปอีก
ทำทีหาหอยเลยอ่ะ
สังเกตดีๆความฮาจะอยู่ตรงนี้นะครับ
น้องไม้หาไหมมุกเมื่อกี้ หาน้องไม้ดิ
อะไรอะเล่นอะไรนะ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวพี่ไม
น้องไม้ถามเรื่องอะไรนะ
เฮ้ยพี่
เมินผมว่า
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
พี่ไมเมินผม
ขึ้นไงมัน
ไปด้วย
ทำไมอ่ะ
อยู่ได้คนเดียว
เฮ้ยมันได้สองคนนี่
นี่ไงวิ่งมาตรงนี้เดี๋ยว
เดี๋ยวพี่เอา
วิ่งมาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
นึกว่าหา
พี่ไมเมินผม
ตรงนี้ปะวะ
เปลือกหอยอยู่เนี่ย
ไม่
หา
ไปโอ้ยโอ้เมื่อกี้แม่งขับตะแคงแค่
พี่เมินผมอ่ะ ผมเล่นมุกแล้วพี่ไม่สนใจผมเลย
ใช้ประตูขับโอ้ยเขาก็ไม่สนใจมันต้องนานแล้วไม่รู้ตัวอีกเหรอ
เอ้ยเอาเรื่องว่ะเอาเรื่อง เอาเรื่อง
ไม่ได้แล้วว่ะลงรถแล้ว
เอ้ย เอ้ยเอ้ยถอยหลัง
ลงรถเลย ไหนพี่เต้ย feeling rock อยู่ไหน
<laughs>
เอ้ยอย่าไปล้อเขามากเดี๋ยวเขาไปลบคลิป JC หมดทุก part เลยนะมึง <laughs> ไอ้เหี้ยเดี๋ยวไม่
ไอ้สัตว์เก็บไว้ดูเก็บไว้ดู
ดูเดี๋ยวไม่มีคลิป DC ดูนะมึง
ป่าลงเคนไอ้สัตว์เอาเสียงพี่เต้ยมาทำมีมดิ
สวัสดีครับผมชื่อ feeling rock นะครับ <laughs> เวลาไม่พลาด
เอาไอ้เคนยังไม่ผ่านอีกเหรอ
ฮะยัง
ไปฮะโอ้โหมันขึ้นยากไอ้เนี่ยผมนี่นั่งเก่งตลอดเลยเล่น
รถมึงนี่ขวางโลกกูเนาะ
part นี้แทบไม่ได้พูดเลยเพราะแม่งเก่งทั้ง part อะบอกให้
ไปเร็วๆดิ
มึงดูสภาพรถกูด้วยกว่าจะเข้าซ่องไปได้
โอเค ขึ้นมาแล้วรอบที่สองกำลังจะขึ้นไปเอ้ย เอ้ย ขึ้นไป ชึบ
เอาไปไหนอะ
ไอเคนมึงต้องขอพรกับพี่เต้ย
พี่เตยอะไร
ตีวิ่งล็อก
เดี๋ยวมึงบังคับกูพูดอ่ะ
เอ้ยเอ้ยตกตกตกอุ้ย
พี่เต้ยดูไอเคนบังคับผมพูดสิครับ
ก็มันฮา
นะครับคุณจะคิดครับ
อะไร
ไปต่อ
เกี่ยวอะไรกับชาคิด
ก็เพราะว่าชายคิดเคยพบปะกับพี่เต้ย
ฟีลิ่งหรอก
เพราะฟีลิ่งล็อก
เขาเป็นชาที่ต้องใช้สมองเยอะมากเลยนะเว้ย
ว้าวชายคิด
เพื่อหาความฮาเราจะต้องลงไปลึกกว่านี้อีกนะครับ ถ้าหากถ้าสังเกตดีๆความฮาจะอยู่ตรงนี้
กูเกลียดคำนี้ว่ะ
โอ้ตรงนี้
ก็มันฮา
ตำรวจเยอะมากแต่กูไม่ได้ยิงใครเลย ไปฮะ คุณชาคิดฮะโอ้โหยิงไม่โดนเลยฮะ
เอานี่ก็เล่น
ไม่ได้แดกหรอก
ไอ้เล่มึงตายโอ้
พี่เต้ย อะไรวะพี่ผมปล่อยไก่แล้ว
โหเหี้ยกูยิงใครน่ะ
ไม่ได้แดกหรอก
คือสภาพรถกูตอนนี้ไม่น่าขับได้แล้ว
ไอ้เคนขอโทษกับ
อุ้ยยิงไม่โดนเว้ย
เนี่ย
โอ้โหด้วย
กูสงสารพี่กูมากเลยพี่ออฟเนี่ยหายตัวไปแล้ว
อยากรู้ไหมทำไมกูถึงอยากอยู่ที่สอง
ทำไม
เฮ้ย
เพราะว่ากู feeling rock
มึงไม่มีเหี้ยอะไรเล่นกันแล้วใช่ไหมเนี่ย เอาชื่อล้อเรียกผิดกูมาเล่น
เอาไอ้เคนรู้ว่าทำไมกูอยากเป็นที่หนึ่ง
ทำไมวะ
เพราะกูเป็น FC ฟีลิ่ง
FC ไอ้สัตว์ไอ้มอสไอ้มอสโดน
เอายังไม่มีใครเล่นต่อด้วยอ่ะดูดิ
เหมือน
ถ้าน้องสงสัยว่าคลิป JC หายไปไหนก็เพราะพวกเราเองนะครับผม
ปีนิ่งล็อก
ก็เพราะว่าเหตุเกิดเพราะพี่เต้ย
feeling rock
กูเรียกชื่อตัวเองผิดนี่โดนล้อยาวเลยนะ
เปล่าหรอกพี่ต้องไปโทษไอ้เคนมันขุดขึ้นมา ตอนแรกกูก็ไม่พูดเลย
อุ้ยอุ้ยเชี่ยหมุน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 
เหี้ยใครแม่งทำห้องนี้เป็น
แปะพอดีไหมเนี่ย
feeling rock ไว้
ไอ้เคน
เดี๋ยวพวกมึง
ตอนนั้นเล่น DayZ ไงจะไปดูความรู้จากไอ้คลิปพีเตอร์ไอ้เหี้ยนั่นแหละสวัสดีครับอยู่กับผม feeling rock
หากระจังไอ้สัตว์ หาปลาล่ำปลาเหลือ
ก็ ฮาไง
น้องไม้เคยดูคลิปเดซีพี่เต้ยไหม
ไม่เคยอะค่ะ
ดีแล้ว ตอบแล้วชื่นใจเจ้ากู
พี่ไม้ลองไปหาดูพี่ไม้ลองไปหาดูแล้วลองดูต้นคลิปอ่ะ
สวัสดีครับผม feeling rock
เฮ้ยไต่ได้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 ไต่
ไอ้เคนรู้เปล่า
ฮะ
ได้ไต่ได้
รู้ว่าทำไมพี่เต้ยยังเป็นที่สาม
โอเค
ทำไมวะ
เพราะพี่เต้ย feeling rock
มึงที่เท่าไหร่ไล่เลยสัตว์
ที่หนึ่ง
ใช่เหรอ
ใช่
ผมแม่งน็อกเอาท์แม่งมอไซค์แม่งไวสุดเลย
อ้าวไอออฟมึงอยู่หลังกูเหรอเนี่ย
ไปฮะ
ที่เลยได้ที่หนึ่งเพราะว่าไอเล feeling rock
ไม่เพราะกูเป็น FC feeling rock
จะรอดไหมเนี่ยวันนี้
อยู่กันยาวๆพี่เต้ย
ตอนแรกๆก็มันๆอยู่ไอ้เหี้ยแม่งอยู่ด้วยกันแม่งแย่งกันตอนนี้แม่งแตกฝูงไปคนละทิศคนละทางเลย
คำนี้แม่งใช้ได้
ที่แตกฝูงเพราะว่า
ผมพี่เต้ย feeling rock
เกี่ยวเหี้ยอะไรกันเนี่ย
พี่ไม้ทำไมพี่ไม้ไม่ไปอ่ะ
เออาร์แล้วก็ feeling rock
ไปไม่ได้อะ
พี่ลองลงวิ่งเดี๋ยวอาจจะเร็วกว่า
ไปแล้วเว้ย โหรถผมแม่งบุบไปหมดเลยกระโปรงหลังเยินเลย เพราะว่าผม feeling หรอก
โอ้ แม่โอ้เคน
เอาเรื่องเหรอ
เคน
เอาเรื่องเหรอ
มีแบบคิดออกมาก็ขำแล้วอ่ะโอ้
ก็ผม feeling rock
ไอ้เหี้ย คนโดนล้อมาเล่นเองไม่จี้ว่ะไอ้เหี้ย
ไปเคยขึ้น
เออ
เฮ้ยเฮียรถตีลังกา
สวัสดีฮะ
เฮ้ย นี่มันขับเคลื่อนล้อหน้าเหรอวะเนี่ย
ซึ่ง ถ้าน้องๆเป็น FC พี่เต้ยนะครับผมอย่าลืมครับผมคอมเมนต์ feeling rock นะครับผม
โอ้ขึ้นได้แล้ว
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ก็กด Subscribe แบบ feeling rock นะฮะ
ใช่เลยครับผม
อ๋อ รถกระโปรงเย็นหมดแล้ว
ไอออฟแม่งขโมย ขโมย
โหดูเครื่องรถเลย
ที่กูแล้ว
<laughs> ยับยุยี่หมดเลยฮะ
ไอเคน
ว่า
อุ้ยอุ้ยโอ้โหแม่ง
ออฟไอออฟ พี่วัดพาพี่
<laughs> หมุนข้ามได้ไงวะเนี่ย
ฮะ
ท่าอากาศยาน
ไป
<laughs> จำไม่ได้แล้ว
ติดออโต้บอทไอ้สัตว์
ตอนนี้ท่าอากาศยานติดออโตมอด
โอ้ยยิงตัวเอง
ไอ้กู ฟังกี่ทีกูก็ขำว่ะไอ้เหี้ยมันแบบ
เฮ้ยทำไมมันนับถอยหลังอ่ะเวลา
ไป เดินหน้าไม่ไหวแล้วเนี่ยตำรวจตามตูด
แล้วถอยหลังบ้าอะไร
อ๋อไม่ใช่เริ่มใหม่เริ่มใหม่โอ้ยหนึ่งชั่วโมงเหรอที่เราเล่นมาเนี่ยเอ้ย1
มาแล้วเนี่ย
นาที
8 นาที 18 นาทีนี่รอบสุดท้ายนะฮะรอบที่3
เอ้ย 18 นาที
โอ้โ
ไป
โอ
ห
รอบนี้จบใคร้ได้ที่1ก็แค่นั้นฮะ
ผมเองอะฮะผมเพราะผมคือ
ฟีลิ่งล็อก
ฟีลิ่งล็อก
นะ
น้องๆรีบ
เอาใหม่ไปไหนวะเนี่ย
save คลิป DC ไว้เลยนะครับผม
ถ้าคุณคิดจะหมิ่นผมคุณอย่าลืมไปดูคลิป พี่เต้ย
ฟีลิ่งล็อกนะครับ
feeling rock พี่มอสจะยิงผมทำไมอะ
อ๋อมันระเบิดเลยเหรอ
ผมที่หนึ่งเอง
อะไรโทษที
ปึ้ม
เฮ้ยกูล่วงอี
พี่ฆ่าผมพี่ก็ไม่ได้เลยแล้วอะ
ปึ้มเพราะว่าผม feeling หรอก
<laughs> เอาเรื่องเหรอเอาเรื่องเหรอ
ถ้าใครชอบพี่เต้ย feeling rock ก็อย่าลืม
อย่าลืมอย่าลืม
ตามในทวิตนะฮะ
อย่าลืมอย่าลืม เพราะว่าพี่เต้ย feeling rock นะครับ
ตอนนี้รถกูฟรีแล้ว
เราจะไปดูความ feeling rock ของพี่เต้ยในทวิตต่อนะฮะ
เพราะว่าพี่เต้ย
feeling rock มึงเล่นบ่อยเกินอ่ะ
โอ้ย โอ้ย checkpoint checkpoint
เว้นช่วงบ้างเว้นช่วงบ้าง
ไอ้เคนไอ้เคน checkpoint ให้กูไอ้สัตว์เอ้ย
พี่ไม้หลบหน่อย
ยิงกลับหลังไม่เป็นเลยไอ้สัตว์
พี่ไม้ดาบอ่ะ
<laughs> มึงเสร็จกูอ้าวเหี้ยยิงไม่โดนอีก
ทำไมพี่เป็นคนดีอย่างเงี้ย
อะไรอ่ะ เอาไอ้เหี้ยรถดับ
รถดาบกูส่งคอให้
พี่ไม้ทำไมพี่เป็นคนดีอย่างเงี้ย
เออ
เอาวะ
แล้วมาพบ feeling
ขอยืมรถหน่อยดิ
เดี๋ยวพี่ผมถามคำเดียวพี่ไม่ปฏิเสธ
เราสิน้องไม้ฮาตายเลยเนี่ย
ขอยืมรถหน่อย
หรือ
เล่นมุกเนี้ยฮาตายไงยิงกลับหลังด้วยเป็นไงเคน
เฮ้ยยิงถอยหลังไงวะ ถอยหลังไงวะพี่
ไม่
เออ
กดอะไรยิงถอยหลัง
บอกมึงหรอกแต่มึงรู้มึงยิงกูได้
พี่ไม้ลองพูดคำว่าพี่เต้ย
กูให้มึงโง่ต่อไป
feeling rock ดิพี่
ถ้าพี่เต้ยไม่บอกผมนะนี่พี่จะ
เอา
feeling rock เลยนะ
ขอยืมมอเตอร์ไซค์บ้างดิ
เดี๋ยวผมให้ถ้าพี่ลงมาได้นะตรงเนี้ย
ไม่เอาละ
ที่พี่ไม้ไม่เคยได้ที่หนึ่งที่พี่ไม้ไม่เคยได้ที่หนึ่งเพราะ
เนี่ยเอาไปดิเอาไปดิ
เอ้ยนี่
ว่าพี่ไม้ feeling rock นี่เอง
ขอลองยืมหน่อยขอลองยืมหน่อย
น้องไม้น้องไม้เล่นเงียบเลยอยู่ไหนครับน้องไม้
พี่ไม้
สุดท้ายอะ
ตายแล้ว
พี่ไม้พี่ไม้ลองพูดดีพี่เต้ย feeling rock อย่างเงี้ย
ไม่เอาอะ
ผมจะแบบภูมิใจเป็นชาติเลย
น้องไม้เขารู้ไงมันไร้สาระชีวิตเขาไม่ทำอะไรไร้สาระแบบมึงเลยนะ
โอ้พี่
เฮ้ยพี่ไม้พี่เต้ยเขาด่าผมไร้สาระพี่ไม้พูดเถอะ
ถ้าพี่พูดว่าไร้สาระนะ พี่ไม่คือพี่นับหัวเลยนะ
โอ้ยตก
1 2 3เนี่ย ตามหัวเลย
ไม่ให้ความร่วมมือ
เพราะว่าผมพี่เต้ย feeling rock
มึงเล่นอยู่คนเดียวน้องไม้บอกมึงเล่นเหี้ยอะไรเนี่ย
ผมอุตส่าห์ให้พี่มายืมมอไซค์ เฮ้ยทุกคนขอโทษว่ะผมจะเข้าเส้นชัยแล้วนะ
น้องไม้บอกว่าถ้ากลัวเวลามาพูดฟีลเรากูเอาเวลานี้ไปกินน้ำหมาดีกว่า
รอกูด้วย
เฮ้ยเนี่ยพี่ใช้คำไม่สุภาพต้องน้ำสุนัข
ก็เหมือนกันแหละไอ้เหี้ย
ไปกินไป
ตอนเล็กตอนเด็กๆอ่ะ
โอ้ยไป
พวกมึงต้องขออย่างนี้แน่นอนดื่มน้ำปัสสาวะ พวกมึงเคยขอไหม
ไม่
ไม่อะ ผมฉลาด
ไม่เหรอ
บอกผมขอดื่มน้ำอุจจาระครับ
<laughs> ดื่มน้ำปัสสาวะ
ตอนนี้เคยที่ผายแล้วก็จะขอไปขี้เนี่ย <laughs> ผมขออนุญาตปัสสาวะครับปัสสาวะครึ่งชั่วโมงกลับมาโล่งตูดเลย
กูครับ
<laughs> แค่ว่าขี้ยังเขินลองคิดดูอะ
ไอ้เคน บอกดิที่พี่เต้ยไปเข้าห้องน้ำครึ่งชั่วโมงเพราะอะไร
น้องไม้ทำอะไรตรงโน้น
พอพี่เต้ย feeling ล็อกครับ
เอารถมาขวางพี่เต้ยทำไมเนี่ย
ไอ้ยังบางทีความไร้สาระมันก็ตลกในเวลาเดียวกัน
ไปแล้วนะเอาตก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  เฮ้ย
มึงปล่อยพี่เต้ย feeling rock เลยเหรอวะ
เออ
โอ้ย
อุ้ย
น้องไม้พี่เต้ยช่วยเปล่า
ดูสภาพนี้เรากำลังมันเลย
ไม่ต้อง
ขี่มอไซค์มา 8 ปีมึงมาติดชะงัก
<laughs> หนูขวางทางพี่อ่ะจริงๆพี่ไม่อยากทำหนูด้วยน้องไม้ ทางมันบังคับเนี่ยโอ้โหพี่สไลด์ไข่เลยเนี่ย
โอ้ยโอเค
รู้เปล่าทำไมพี่ถึงทำอย่างนั้น
เพราะว่าพี่เต้ย feeling ล็อก
feeling rock อีกแล้ว
โอ้แม่งฝุ่นลากเลยรถกู
แม่ง
เตรียมตัวได้เลยพี่ อีกหลายเดือนเนี่ยต้อง feeling ล็อกกันทุกวันแน่นอน
น่าสงสารนะฮะ
แล้วกูกลับมาอยู่ประจำที่แล้วเนี่ย
ไอ้เคนกูดูมึงอยู่
เพราะว่าพี่เต้ย feeling ล็อกนะครับผม
น้องไม้ถามจริงเล่นหนูอึดอัดไหม
กูบอกเลยเคน ถ้าสมมุติไม่มีพี่เต้ย feeling rock วันนี้ 3,000 sub มึงก็ไม่ได้หรอก
น้องไม้รู้สึกอึดอัดไหมหนูเล่นด่านนี้
ขอบคุณพี่เต้ยด้วย
อ่านมาก
เพราะพี่เต้ยคืออะไร
นี่ที่พี่เต้ย
แม่งไอ้เหี้ยแต่ละด่านแม่งยากชิบหาย
ได้ 600,000 sub เพราะว่ากูนะเนี่ย
ไป
นะ
เออไม่อยากจะโม้
พี่เต้ย
ไปไม่ได้อะ
มาเลย
ที่พี่เต้ยได้600,000 sub เพราะอะไรวะเพราะพี่เต้ย feeling ล็อก
เปล่า
เฮีย ตลกวะตลกวะ
น้องไม้พี่เต้ยมาหาแล้ว
พี่ออฟพี่ได้เท่าไหร่
ไอ้ออฟไอ้
ไอ้เหี้ยพ่อ
<laughs> เอากูสาช่วยดันมึงทำไมไม่ไปวะออฟ นี่กูสนับสนุนมึงเต็มที่อ้าวโอ้โหระเบิด
ไป
คนมึงนะ
ดูแต่ละคนทำกับกูดู
เฮ้ยน้องไม้ไปได้แล้ว เฮ้ยกูชนเลยวะ ชนอากาศเหรอ
พี่ออฟไปดิพี่ออฟ
น้องไม้ให้พี่เต้ยไปช่วยไหมหนู
พี่ออฟสวนตูดมันสวนตูดมัน
จะได้ที่สองแล้ว
โอ้ยไฟแลบเลยอ่ะขับคือแบบไฟแลบเลยอ่ะ
สวนตูดมันคนที่ชื่อเต้ยฟีลิ่งล็อกอ่ะ
รถกูมัน
ไม่ใช่พี่ออฟไม่ใช่ พอพี่ถึงตรงนั้นอ่ะพี่กด S ค้างเว้ย ตรงนั้นอ่ะพี่ห้ามกดซ้ายขวากด S ค้าง
พี่เต้ยไปแล้วเว้ยที่สอง
ไอ้เหี้ยเนี่ยเกะกะกูยักไอ้พวกรถต้นตีน
ไม่
ไปน้องไม้ไปก่อนเลย
พอพี่จะซ้ายขวาพี่ก็แค่ซ้ายขวาให้มันตรงล็อกเฉยๆ
เฮ้ยใครยิงน้องไม้วะ
สารพี่ออฟไปพี่ออฟฟีลิ่งล็อก
น้องไม้ใครยิงหนูคะบอกพี่เต้ยสิ น้องไม้งอนกูแล้วนะโกรธกูไม่พูดกับกูแล้วนะ
พี่ไม้งอนเพราะว่าพี่เต้ย feeling rock
เฮ้ยเหี้ยข้างหน้ามีระเบิดนี่หว่ามันไม่เก็บวะเอาน้องไม้เก็บได้ก่อนกูอีก
เอ้ยมัน
กด E พี่ไม้กด E กด
อะไรอ่ะ
E
ไม่ยังไม่ได้เก็บเลยเก็บแล้วเหรอ อ้า
โดโดล็อก
เฮ้ย
ชนไอ้เคนอีกไอ้สัส เอากูชนเหี้ยอะไรเนี่ยกูชนอากาศเหรอวะ
เนี่ย พี่เต้ยแกล้งผู้หญิงอ่ะดูดิเนี่ย
เออ
กูไปแล้วหนีน้อง
เนี่ย
เมอร์เนี่ย
ไม้แล้วเอออ๋อน
เฮ้ยพี่ไม้ ออกไปดิพี่ไม้ขวางทางอ่ะ
อ๋อ
ไอเคนหัวร้อนแล้วเนี่ยพี่ไม้ พี่ไม้ไปฆ่าพี่เต้ยดิ
ไปแล้วเว้
เอาพี่เต้ยไปแล้วเหรอ
ย
เออ
พี่ไม้ขวางทาง feeling rock กับพี่
พี่เต้ย feeling rock ได้โอ้โหจะชนะแล้วเนี่ย
เฮ้ยเออ
พี่ไม้ยอมเหรอที่พี่เต้ย feeling rock เป็นที่หนึ่งอ่ะ
โอ้
ไอ้ที่
เออ
โหย
สอง
อุ้ยอุ้ยเอาเฮ้ยเคี้ยวกูมาไกลเลย
กูไปดูพี่ออฟได้เหี้ยสงสาร
ที่พี่เต้ยได้ที่สองเพราะว่าพี่เต้ย feeling rock เลยครับผม
โอ้พี่ออฟเหนื่อยไหมพี่หมุน 360อ่ะ
โอ้ยกูไอเคนมายังเนี่ยเฮียเสียได้ที่สอง
ไอ้เหี้ยลงใกล้ไอ้เคนเลย ไอ้เคนสวัสดี
เฮ้ยเป็นที่อะไรเนี่ย
เฮ้ยกลับไปสิเอ้ยเร็วๆเดี๋ยวโดนแย่งที่สองของมึง
เป็นกูก็งงอะพี่ออฟ
รอกูด้วยอย่าเพิ่งเข้าเส้นชัย
เออ เอาไอ้เฮีย checkpoint อยู่นู่นเลย
เฮ้ย
checkpoint
ไอ้เหี้ยคนโหดอะ โหดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
ที่พี่เต้ย
เฮ้ยพี่ออฟระวังพี่ออฟระวัง พี่เต้ย
โอ้ยออฟไม่เด็กหน้าหนังหมี
เอาไอ้สัตว์รถไฟได้
เป็นยังไงอะเนี่ยรู้ป่ะพี่เต้ยทำไมพี่ถึงฆ่าตัวตาย
ไอออฟไอออฟใจเย็นเพื่อนรอกูก่อน ออฟรอกูก่อนกูเอาที่สองกูคืนมา
พี่เต้ยพี่เต้ย พี่เต้ยที่พี่ฆ่าตัวตายเพราะพี่คือ
เอา
ปีลิ่งเหรอ
พี่เต้ย feeling rock
ไอสัตว์เอ้ย
<laughs>
ที่พี่เต้ยได้ที่สามเพราะว่าพี่เต้ย
บอกเลย
feeling rock
เฮ้ย
เนี่ย
นิดเดียวแม่งเมื่อกี้กูเก็บ checkpoint เลยไง
อ๋อว่ามึงฆ่า น้องไม้ไหมเนี่ย
พี่ออฟยกล้อดิยกล้อ
ผมเก็บลงไม่ตรง checkpoint
ยกล้อไม่ขึ้นกูลองแล้วไอ้เหี้ยหลายที่แล้ว
เสียดายมาก
ล้อ อันนี้ต้องวิ่งนะ พี่ระวังพี่เต้ย feeling rock เข้าหลังนะนั่นมาแล้ว พี่ออฟรีบเก็บ checkpoint ดิ
เออตายพร้อมกันไอ้สัส
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่งั้นก็เสร็จกูแล้วล่ะสภาพเนี้ย
เออ
พี่ออฟ โอ้น่าสงสารพี่ออฟอ่ะพี่เต้ย
เอ้ยเย้ยชน
ไอ้เหี้ยรถกูแม่งขึ้นไม่ได้
เร็ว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 ไอ้เคนไอ้เคนไอ้เคนมึงอย่าทำพี่กูมึงอย่าทำพี่กู
เอ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ยรถสิบล้อมาจากไหนเนี่ย
เอ้ยที่สองกูกลับคืนมาแล้วเอ้ยที่
ยิงพี่เต้ยเลย ยิงพี่เต้ยเลยยิงพี่เต้ยเลย
กูไม่มีกูไม่มี
สองกูมาแล้วที่สองกูมาแล้ว
มึงไม่ลงวิ่งวะเนี่ย
ลงวิ่งสิสัตว์
เดี๋ยวแหละล่อแหละล่อแหละล่อแหละ
ลงวิ่งก็จบเลย
เอ้ยยังเอ้ยจะไม่เก็บยังไม่เข้าเส้นชัยหน่อยจะไปเอาระเบิด ชนะแล้วฮะได้ที่สองไม่ชนะที่หนึ่งจะชนะที่สองวะ
ที่พี่เต้ ยได้ที่หนึ่งเพราะว่าพี่เต้ยได้ฟรี
เดี๋ยวมันจะรู้มันลำบากแค่ไหน
น้องไม้ได้ที่หนึ่งใช่ไหมหนู
ที่หนึ่ง
ชิว
พี่ไม้
ละที่หนึ่งนับจากข้างหลัง
ไล่จากท้ายลงมา
พี่ไม้ feeling rock
ไอ้เฮียกูจากที่โหลมาที่สามได้ก็ดีแค่ไหนอะเนี่ย
ที่สองฮะ น้องมาทำไมหนูถึง
ที่พี่เต้ยที่
เอ
DNF อ่ะ
อ
พี่ไม้ได้ DNF เพราะว่าพี่เต้ย
ไม่รู้
feeling rock นะครับผม
เออพี่เต้ยฆ่าพี่ไม้หลายรอบแบบผมเห็น
เออ
เออพี่เต้ย
เพราะ
เออ
จริง
พี่เต้ย
feeling rock อ่ะ
จริงจริงใช่ใช่ใช่
feeling rock อ่ะ
feeling rock อ่ะ
จริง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 
ทำไมทำอย่างเงี้ยทำไมพี่เต้ย feeling rock ทำอย่างเงี้ย
น้องไมค์เกิดโกรธพี่เต้ยไหมหนู
โกรธทุกคนอะที่ได้อันดับมากกว่า
โอ้โหโอ้โห
เอ้ยเอ้ยพี่
พูดอย่างนี้ผม
โกรธเล
DNF
alternate F4 ออกเกมเลย
มากกว่า
โอ้ผม alternate F4 เลย
โอเคฮะเจอกันใหม่part หน้าที่ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ take care ฝากกด Subscribe อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนจ้ะบานแจ้
น้องไมค์พี่
นานมากวันนี้
แจ้
DNF เลยเห็นเปล่า
เดี๋ยวน้องไม้บอกบานแจ้นี่
บานแจ้
บานเจ้
ดูคลิปนี้จบแล้วฝากกดปุ่ม Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ และที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะครับผมเวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้แจ้งเตือนให้ทุกคนได้ดูกันเลย